ไม่เดี๋ยวเอลจะพาไปประกาศเมื่อขบวนรถเข้าถึงอุบลแล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วประกาศเลยประกาศเลยโทษนะครับ โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถของเราจะเข้าสู่สถานีอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับสถานีอุบลราชธานีประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ประตูจะเปิดทางด้านขวาโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากขบวนรถ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะได้มีโอกาสรับใช้และบริการท่านอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสามขอขอบคุณครับ